CEO พันล้านไม่พลาดแซกี ผมฟันธงเลยนะครับ CEO พันล้านไม่ได้ทำแซกีเพราะอยากรวย แต่ทำเพราะอยากรวยต่อและไม่แพ้ใคร คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมคนที่รวยล้นฟ้ายังต้องทำแซกี เพราะสำหรับคนรวยแล้วแซกีไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คืออาวุธลับที่พวกเขาใช้เพื่อรักษาความมั่งคั่งไว้ ในโลกธุรกิจที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การจะรักษาสถานะผู้นำไว้ไม่ใช่เรื่องง่าย CEO และนักธุรกิจชั้นนำรู้ดีว่าความมั่งคั่งที่ได้มานั้นอาจหายไปได้ทุกเมื่อ หากไม่มีการปกป้องและเสริมสร้างอย่างต่อเนื่อง นี่คือเหตุผลที่เศรษฐีทุกคนเลือกที่จะลงทุนในแซกี 1. เพื่อล็อกพลังงานความรวย แซกีเปรียบเหมือนการติดตั้งระบบป้องกันที่ช่วยล็อกดวงของตัวเองไว้ ไม่ให้พลังงานที่ดีรั่วไหลออกไปไหนทำให้เงินทองที่เข้ามาอยู่กับคุณแบบมั่นคง 2. เพื่อรักษาความได้เปรียบแซกีคือลมส่งที่ช่วยให้ CEO มีพลังงานที่ดี มีสมาธิและมีวิสัยทัศน์ที่แม่นยำเหนือคู่แข่งทำให้ตัดสินใจเรื่องสำคัญได้อย่างเฉียบขาด 3. เพื่อส่งต่อความสำเร็จให้ลูกหลาน คนรวยมองการไกลว่าความมั่งคั่งจะอยู่กับตระกูลไปอีกหลายชั่วคน แซกีจึงเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงที่สุดทำให้พลังความเฮงถูกส่งต่อไปให้ลูกหลานอย่างไม่ขาดสาย การทำแซกีที่ถูกต้องและให้ผลลัพธ์ที่สูงสุดจึงต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญที่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในศาสตร์นี้ และนั่นคือเหตุผลที่แซกีของเราถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้บริหารและนักธุรกิจที่ต้องการปลดล็อกศักยภาพสูงสุดในตัวเอง เพราะความรวยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชี แต่อยู่ที่พลังงานชีวิตที่แข็งแกร่งและไม่สิ้นสุดต่างหาก ถ้าคุณคือ CEO หรือเจ้าของธุรกิจ คุณจะลงทุนกับแซกีไหม คอมเมนต์บอกเหตุผลหน่อย